ประวัติพระพุทธสิหิงค์ หอพระพุทธสิหิงค์บริเวณศาลากลางจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช กล่าวกันว่าพระพุทธสิหิงค์สร้างขึ้นในลังกา เมื่อพุทธศักราชเจ็ดร้อยล่วงมาแล้ว ได้รับการกล่าวขานกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์และมีพุทธลักษณะงดงามมาก ต่อมาในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงโปรดให้พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชจัดส่งราชทูตไปลังกา เพื่อขอพระพุทธรูปองค์นี้มาสักการะบูชา ซึ่งก็ได้มาตามพระราชประสงค์ จากนั้นจึงอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ลงเรือมาประดิษฐานที่นครศรีธรรมราช ทรงโปรดให้จัดงานสมโภชฉลองเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน ภายหลังพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชได้ให้ช่างท้องถิ่นจำลองไว้บูชาหนึ่งองค์ก่อนที่จะอัญเชิญองค์จำลองไปไว้ณกรุงสุโขทัยต่อไป ชาวเมืองนครศรีธรรมราชเชื่อกันว่า พระพุทธรูปองค์นี้คือพระพุทธสิหิงค์ซึ่งปรากฏเรื่องราวตามตำนานสิหิงคนิทาน แม้จะมีผู้รู้ทางศิลปะได้วิจารณ์กันว่า พระพุทธสิหิงค์องค์นี้มีพุทธลักษณะแบบศิลปะพื้นบ้านของเมืองนครศรีธรรมราชก็ตาม ถือกันว่าพระพุทธสิหิงค์เมืองนครศรีธรรมราชเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง และเป็นที่นับถือของชาวนครศรีธรรมราชและประชาชนชาวไทยทั่วไป พุทธลักษณะ พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชรแบบขนมต้ม มีพระพักตร์กลมอมยิ้ม พระอุระอวบอ้วน วัสดุสำริดหน้าตัก สิบสี่ นิ้ว สูง สิบหก นิ้ว แปด เซนติเมตร ศิลปะสกุลช่างนครศรีธรรมราช ความสำคัญเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช ประเพณีทุกปีเมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์จะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ออกมาให้ประชาชนได้สรงน้ำ ปัจจุบันพระพุทธสิหิงค์ได้ประดิษฐานอยู่ณหอพระพุทธสิหิงค์ตั้งอยู่บริเวณศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นวิหารก่ออิฐถือปูน สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง